นะครับ มาแล้วเปียกปูนใบเตยกะทิสดก็เป็นเมนูที่มานานแล้วนะครับ ผมเพิ่งจะได้ลองก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเมนูใหม่นะนะครับ ผมก็เลยถือโอกาสลองเลยนะครับผมบางทีเมนูใหม่ก็อาจจะมาตอนเช้าแล้วนะครับบางทีก็ผมจะมีเวลาไปซื้อแค่ตอนช่วงกลางคืนเท่านั้นนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดพลาดเมนูไหนเดี๋ยวมาเก็บเมนูเลยนะครับ โอ้นี่เหรอกะทิสด ผมเป็นคนชอบขนมไทยพอสมควรเลยนะครับผม โอ้โหมาแบบสี่ชิ้น อื้อหือ อ่าหอมจัง นวดกะทินวดกะทิอืมให้เข้มข้น อ่านะครับผมผมเป็นคนชอบกะทิอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ราดท่วมๆค่อยๆเหยาะลงไปนะครับโอ้โห เป็นไง นี่นี่นะครับไปเลยท่วมเลยนะครับ เอาให้ คือท่วมอ่ะนะฮะนี่อืม อืม หอมเค็มมันอืมไปครับผมเปียกปูนใบเตยกะทิสดนะครับโอ้โหชิ้น <laughs> ละลายไม่ได้เคี้ยวเลยนะครับ หายไปแล้วนะครับ หอมหวานมันนุ่ม ไม่ได้เคี้ยวเลยนะครับ ดูดิชิ้นใหญ่ครับ ใช้ลิ้นดัน หายไปเลย โอ้ยเนียน กะทิดี สุดยอดครับอืมอาจจะขาวๆครับมองไม่ค่อยเห็นนะ แต่อร่อยมากครับ ใช้ได้ครับ อร่อยนะครับ โอ้โหดูราดกะทิแบบฉ่ำๆเลย หวานกำลังพอดีนะครับ ความมันเนี่ย มีมาเต็มนะครับแล้วก็มีความเค็มติดมาเล็กน้อยนะครับขนมหวานสำหรับผมก็ ความหวานประมาณเจ็ดสิบครับที่เหลือก็เป็นเค็มเป็นมันอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม เนี่ยลูกสุดท้ายแล้ว มันไม่ได้เคี้ยวครับมันเลยไปไวนะครับ แต่ถามผมชอบ texture เปียกปูนแบบไหนนะครับ ที่ผมขายอยู่ในตลาดมีเปียกปูนอยู่เจ้าหนึ่งนะครับก็ ดีครับ อันนั้นได้เคี้ยวหน่อยอันนี้ก็กินง่าย กินง่ายไปหน่อยนะครับไม่ค่อยได้เคี้ยวถ้ามีรสชาติของความแบบหนึบหนับ อ่าสักนิดนึงอ่ะ สุดยอดนะครับ ท่านใดสนใจนะครับและยังไม่ได้ลองนะครับสามารถไปลองกันได้นะครับทุกสาขา เปียกปูนใบเตย กะทิสดนะครับไป สุดยอดครับ